ถ้าทุกคนคิดถึงยะลา ทุกคนจะนึกถึงอะไร หลายคนอาจจะนึกถึงอำเภอเบตง ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังมากมาย หรือบางคนอาจจะนึกถึงผังเมืองยะลาที่ติดท็อป 30 ของโลก แต่ในวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักเมืองรองในจังหวัดยะลา ที่ถึงแม้จะเป็นแค่เมืองรอง แต่ก็มีดีไม่แพ้ตัวเมืองหลักเช่นกัน เวลาพวกเราจะเดินทางไปเบตง ผ่านสี่แยกมลายูบางกอก เข้ากรงปีนัง ไปบานังสตา ผ่านธารโต และเข้าสู่เบตง หลายคนอาจจะมองว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นเพียงแค่ทางผ่านในการไปเบตง พวกเราจึงอยากเสนอข้อมูลเมืองรองให้ทุกคนได้รู้จักจังหวัดยะลามากขึ้น และในวันนี้พวกเราจะพาทุกคนมารู้จักนรกธารโต สู่ตำนานเมืองดาหลา หลายคนอาจจะสงสัย ทำไมพวกเราถึงเปิดหัวคลิปด้วยคำว่า นรกธารโต ทุกคนคงจะนึกถึงความน่ากลัว ไม่ก็เหตุการณ์ความไม่สงบในอำเภอธารโต แต่ในที่นี้พวกเราจะพาทุกคนมาเปิดโลกกับคำว่า นรกธารโต
นรกธารโต เป็นคำพูดเล่าขานของคนในพื้นที่ ที่เล่าถึงสถานที่ราชการแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในอำเภอธารโตปัจจุบัน สถานที่นั่นก็คือ ทัณฑสถานธารโต หรือว่าคุกธารโตนั่นเอง ซึ่งที่นี่ในอดีตมีไว้เพื่อกักขังนักโทษทางการเมืองกับนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ต่างๆ จากทั่วประเทศ ที่นี่มีทั้งไข้ป่า ไข้มาลาเรียเต็มไปหมด จนชาวบ้านในพื้นที่เรียกขานที่นี่ว่า นรกธารโต
แต่ปัจจุบันธารโตได้เปลี่ยนไปแล้ว จากในอดีตที่เป็นป่ารกร้างในตำบลแม่หวาด สู่ตำนานเมืองดาหลา ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างคาเฟ่ศิลา คาเฟ่ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา ที่เต็มไปด้วยป่าไม้กลางธรรมชาติ และยังมีฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ที่สร้างขึ้นเพื่อกระจายรายได้และความรู้ให้กับคนในชุมชน ไฮไลท์สำคัญอีกที่หนึ่งในอำเภอธารโต นั่นก็คือสะพานแม่หวาด ที่สร้างขึ้นเพื่อลดระยะทางในการเดินทางไปอำเภอเบตง นี่ที่นี่นะ ถ้าพวกเราไปตอนฤดูร้อน ช่วงน้ำลดจะเห็นหมู่บ้านที่อยู่ใต้น้ำสวยงามมากเลย และถ้ามาที่นี่นะ อย่าลืมแวะของฝากอย่างปลาส้มคุณดาว ที่มีตราสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาวเลยนะครับ สุดท้ายนี้พวกเราอยากเชิญชวนทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้ รู้สึกอยากมาท่องเที่ยวเมืองรองของจังหวัดยะลากันนะครับ